เรื่องจี้ดาวกระจายได้ไหม จี้ดาวกระจายอ่ะจะจะสอนแบบว่าอ่ะมันมีการพลิกแพลงโน่นนี่นั่นใช่ไหมคะ เราใส่ตัวนี้เข้าไป accessory ตัวนี้เข้าไปใส่เพิ่มได้ขายได้ขายได้เพิ่ม ถามว่าค่าแรงที่เพิ่มขึ้น มันคุ้มกับที่เราจะทำขายไหม คือในจิวเวลรี่อ่ะมันไม่มี best หรอก เพราะเราไม่รู้หรอกว่าอะไรมันคือ best เอาจริง คนที่รู้สึกอะว่า best หรือไม่ best อะก็คือตัวลูกค้า เพราะฉะนั้นน่ะเราอะทำได้คือเฮ้ยประเมิน กลุ่มลูกค้าว่าลูกค้าชอบไหมกับราคาที่เรากำลังจะนำเสนอ เทคนิคที่เราให้ไป มันทำให้ cost มันเพิ่มขึ้นแพงเกินไปหรือเปล่าที่ลูกค้าจะรับได้ อย่างเงี้ยค่ะ คราวนี้อย่างกรณีสร้อยตัวเนี้ย ถ้าสมมุติว่ารับไม่ได้สมมุตินะ เรารับไม่ได้ เราอาจจะขยับตัวจี้ ตัวนี้เพิ่มเนื้อเงินเพิ่มเนื้อทองขึ้นมานิดนึง เพื่อจังหวะที่หูกระต่ายมันอยู่ต่ำลงมาแล้วสร้อยไม่โผล่ ไหม โอเคไหมคะ อันนี้จะพูดเผื่อสำหรับหกคนเลยนะ ถ้ามีใครเกิดเคสนี้อีกก็คือเราจะได้รู้เนาะ เดี๋ยวแคปแล้วส่ง